ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟลอริดา คาเฟ่ครับผม พบกับสถานบันเทิงครบวงจรครับ มีโชว์ทุกค่ำคืนที่นี่ All Show No Charge กับสาวสวย Sexy โชว์ ยืนเรียงให้ดูกันแบบชัดๆอีกรอบหนึ่งครับ ก่อนจะปิดฟอร์สำหรับรอบนี้ครับผม 83 Coyote Sexy โชว์ ไม่ใช่แน่นอกเลยจ้าหนูดนตรีคล้ายๆกัน แหมเกือบจะได้สับอก เดี๋ยวจะมีการแนะนำตัวกันแบบชัดๆอีกรอบหนึ่งครับผมเผื่อว่าป๋าจะงง เริ่มจากขวามือสุดครับ น้องดิมเมอร์ อันนี้เป็นท่าใหม่ครับ อย่าคิดอะไรมากมันเป็นท่าใหม่ ตุ๊กตาล้มลุก อาสาวสวยถัดมาครับผม น้องคนเล็กอีกคนครับน้องตุ๊กตา คนไหนตุ๊กตาจ๊ะขอมือหน่อย อันนี้ น่ารักแบบหลบใน ส่วน Sexy น้องใหม่ครับผมสาวสวยชุดดำถัดมาครับ น้องจิ๊บซี่
For so
แหมมาลายสีเหลือง
long, living a life of my own. You came in my life, made this man so brand new.
ส่วนสาวสวยตุ๊กตาล้มลุกของเราครับน้องแตงโมชุดเขียวเขียว ถัดมาคนตรงกลางครับผม น้องน้ำฝน ออกมาข้างหน้านิดนึงนะจ๊ะถอนสายบัวเป็นป่ะ อันนี้มีเขินแอบแบลแอบแบล
Like it's the first of the month in the projects just got paid. DJ
ถัดมาอีกคนครับ
breaking them off from
น้องซาร่า
the hood say, still spinning
แหมคนนี้หุ่นดีสูงที่สุดบนเวทีครับ
no lie,
ส้นสูง8 นิ้ว
no lie. But what the family and we get it high. I gotta be where the music is live.
ถัดจากฟาร่ามาดูอาจจะแปลกตานิดนึงตัดกันซะจริงๆน้องน้ำตาล
If you're trying to rock the body, the fellas on the doctor
น้ำตาลทราย
do it non-stop. Get
ทรายแดงหรือเปล่าเยอะหนู
151 and act retarded.
คนสุดท้ายครับซ้ายมือสุดสีแสดที่สุดบนเวที คงเป็นใครไปไม่ได้น้องโนเซ่ Sexy อินเตอร์ครับ ทุกอย่างนี้เราจะอัพลง YouTube เพื่อประจานพวกเธอ เดี๋ยวเต้นเสร็จไปดูใน YouTube นะจ๊ะหนู เราจะเผยแพร่ไปทั่วโลก Thank you สาวๆครับผม ขอบคุณสำหรับมาลัยทุกช่อทุกพวง